ภาพมันออกมาเอียงเว้ยผมพูดตรงๆเลย
เออผมเข้าใจผมเข้าใจว่าแต่ผมว่ามันมันเป็นแค่คนคนเดียวคนสั่งคนเดียวไงบอส
ไม่ถึงใครมาบอสตำรวจเหรอ
ตำรวจดิ
เออใครดังใครสั่งมาบอส
ไม่ไม่กูถามในไฟตรงหน้าบ้านสกอตอะตำรวจมามันแปลกๆปะแบบ
แปลก
มัน
มันมาได้ยังไงอ่ะ
ไม่มันมีโศพมันไม่แปลกหรอกที่ตลอดจะมา
ไม่มีมีใครบอกว่ามันห่อเนี่ยมันห่อมันห่อบอส
เพื่อเราตั้งแต่กลางไฟแล้วบอส
เพื่อนเราไม่ได้กดเคสนะ
ไม่
ไม่มีหมอด้วยมีหมอด้วย
ดูภาพ
ฟังฟัง
ดูภาพที่เรา
มันห่อเพื่อนตัวเองด้วยมันห่อเพื่อนตัวเองด้วยบอส
ใช่เหรอ
มึงมี
ไม่ได้โดนใบ
ไม่มันโดนไม่เหรอห่อเพื่อนเองอ่ะมึงมีมึงมีโอเวอร์เลวล่ะ
มึงมีหลักฐานไหมล่ะถ้ามี
ผมไม่ได้ stream ตรงหลังบ้านอ่ะที่พี่กาโมวิ่งตามอ่ะ พี่มันห่อ
มันตัวเองอีกแล้วหรอ
พี่กาโมวิ่งวิ่งตามมันห่อมันห่อเพื่อนเราพี่โมชุบแล้ว
ห่อมันเช็คได้
ไม่กูจะถามว่าภาพภาพตรงปั๊มดีจีกับภาพตั้งบ้านสกอตเหมือนกันไหม
มันมันไอ้ดีจีคือ คือมันเป็นวงเคอร์ฟิวอ่ะบอสแล้วไม่ควรควรยิงแบบระงับเหตุให้แบบ
เออระงับเหตุอะไม่ไม่ระงับไม่ระงับแล้วหนึ่ง
แล้วแล้วก็ถอยออกอย่างเลย
แล้วก็รอรอรอนอนรอนอนนานไหมแล้วตำรวจมาเอาศพไหม
ไม่ไม่ไม่เอาบอสคือภาพ
ทำไมเราไฟชนะแล้วตำรวจมาเสือกอ่ะ
ไม่คือคือเราอ่ะไฟมันอยู่ในวงมันคือเรากะไฟกับมันในในดงตำรวจอยู่แล้วอ่ะให้ตำรวจยิงไปด้วยอ่ะแต่สรุปคือตำรวจเขายิงเราฆ่าเราแล้วก็ พอมันมาไฟปุ๊บเหมือนเหมือนออกอ่ะ
ไม่ไม่พี่บอสเมื่อเมื่อกี้ก็เป็นมาครับตรงตรงแลนเขียว
ตรงแลนเขียวตลอก็ไม่หยุดบอส
ไม่ตลอมันปกติมันต้องออกไว้ถ้าไดมอนเฮดมาแต่ทีตอนในปั๊มดีจีมันออกให้ไดมอนเฮด
จงจง
แลนเขียวตำรวจยิงกดให้ไดมอนเฮดซ้ำ
หน้าแลนคือมันมันเล่นสุดอะออกนอกวงมันมันก็ตีต่อแบบไม่ยอมหยุดอะ
โอ้ยชิวเว้ย ชิวเว้ย
เราเราแพ้ที่บ้านปั๊มดีจีแล้วก็เข้ามาต่อเทคสองอ่ะมึงโดนอะไรกันบ้างวะ
เลย
อันนี้ใช่ไดมอนเฮดที่แพ้ผมหรือเปล่าครับเนี่ย
พี่พี่ปรับลำคอดีหน่อยพี่
ใช่ครับ
เสียงลั่นมากเลย
ว้ายโตเลยโตเลย ผู้ใหญ่ซะเลยที
โตแล้วนะครับ โตแล้วนะครับ
แล้วมั้งเหี้ย
อีสมีปะปะอีสมี
อันนี้เดมอนเฮดที่แพ้ละ
ใช่ครับที่แพ้รู้แล้วครับแพ้รู้แล้วครับแพ้แพ้รู้แล้ว
ติดลม
ขอบคุณที่โตนะครับผม
รู้แล้วครับรู้แล้วครับรู้แล้วครับ
เล่นต่อเลย
ถามมันเดียวต่อหรือเปล่า
ครับผมครับผมสบาย
ทำไมต้องหยุดอ่ะ
สภาครับเขาเขาประกาศจบแล้วเขาสักพักแล้วเขาตีพวกผมไม่หยุดเลย
มีหลักฐาน
แทงอยู่เลยเมื่อกี้
ทั้งตีทั้งห่อเลย
ไอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวค่อยบอกบอกสภาก็
พอพอดีกว่า
ส่งหลักฐานมาเลยครับ หลังจากประกาศจบแล้วอะ
อ๋อได้ครับผม
โอ้โหสงสัยจะเล่นต่อ
หนา
ไม่มาแล้วมาแล้วหัวเม่งมาเลย
ร้องไห้แล้วน่ะ
หิวไข่ต้มไอ้เหี้ย
พระมาพระมา
นิมนต์ครับพี่นิมนต์
ก้มก้มให้เขาหน่อย
ก้มหน่อยก้มหน่อย
ไอ้เหี้ยกูแสบตายแบบเป็นเรื่องหวานแล้ว
เขารวยนะมีตั้งล้านหนึ่งเลย
ตอนมาต่อเทคสองน่าจะ
แม่งยืนตรงม้าที่ดิไอ้เหี้ยเอ้ยแสบตาไวสัตว์
ตาจะบอด
พี่โจพี่โจขึ้นมาทำท่าเมื่อกี้ดิ
แรงไปพี่
ตอนต่อเทคสองที่ค่ายทหารเทลโดนอะไรปะ ใครโดนต่อเทคสองโดนอะไรปะ
ผมผม
เออจบนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปเล่าของเรานะแต่ว่าคือจบเลย
ได้ครับบอส
เออเราทำคืนเขาไปแล้ว
บอสแต่เมื่อกี้ไม่จบหน้าร้าน
เมื่อกี้ไม่จบนะเมื่อกี้
เอ้าใครเอ่ย
เอ้า เออมันมีเคสหนึ่งผมทิ้งไว้เหมือนกัน แต่ว่าขี้เกียจขึ้นไปเอาแล้วอ่ะ
ช็อกเลย
ไปสภามาสภามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบให้แล้วกัน
ให้มา ให้ไปแหกป่ะ
บอกน้องด้วยไม่ต้องเราแล้วจบตอนนี้ไปก็คือก็คือ reset ใหม่
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาคุยมาคุย
ไม่ต้องเราแล้ว
ครับเชิญสภาเลยครับ
แค่นี้ก็อกแตกตายแล้วเนี่ยอย่าซ้ำกันเลยคนไทยด้วยกัน
โอ้โหคดีอะไรวะเนี่ย
คนนี้ก็อ้วกเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยมีใครมีโทรศัพท์ปะ
ล่ำเลยครับสภาล่ำเลยครับล่ำเลย
แปดแปดห้าแปดห้าแปดขอโทรศัพท์หน่อย
ปอดอะไรพี่ปอดอะไร
แปดห้าแปดแปดห้าแปด
ไม่ได้ยินเสียงสภาครับ
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียง
แสดงว่าแพมเยอะเลยเนี่ยไม่มีใครได้ยินสักคน
ได้ยินยังได้ยินยังได้ยินยัง
เออ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว
อาจจะได้ยินอ่านี่คือจบกันแล้วใช่ไหมครับทั้งสองฝ่ายเลย ทั้งคู่สกอร์ครบแล้วใครไม่ยอมชุบ แล้วทำไมฝั่ง LK ไม่ยอมชุบครับ
ไม่ใช่
หลังจบแล้ว
คือมันทิ้งมันทิ้งศพไว้แล้วไม่รู้ว่าทิ้งไว้ตรงไหนลืมครับ มันทิ้งศพไว้นานนะครับ
เดี๋ยวเขาไปสอบถามคนในตู้เองที่พี่คุยรอ
ใครไม่ชุบไว้เก้า
โอเคเลข
พี่ครับลำคอดังครับพี่
สองเก้าศูนย์ครับ
แล้วพอแล้วแบ็คใครไม่มีไว้เก้า
ปิ้ง
สองเก้าศูนย์
น้องอดำอยู่
เออ
พอได้ยินปิ้งเหรอ
ครับว่าไงครับพี่ชาย
คิดคิดถึงจังเลย
เอลเคมีใครยังไม่ได้คืนศพหรือเปล่าคะยังไม่ได้ชุบอ่ะ
เราน่าจะมาอยู่นี่หมดแล้วมั้งไม่น่ามีใครถือศพ
สถานการณ์เปลี่ยนเลยนะครับ
ผมไม่ได้ชุบอะครับผมทิ้งไว้อะครับ
ใช่ครับไม่ไม่ไหวครับ
พี่ยังจำตอนที่พาวได้อยู่เลยนะ
ตอนไหนล่ะครับพี่ชาย
แบ็คแบ็คไม่ต้องเราแล้ว
พอสภาบอกยุติแล้วผมทิ้งไว้ครับ
โห
ตั้งกันยังอ่ะ
อะไรนะบอส
ได้กันยังปิ้ง
ได้แล้วครับได้แล้วบอส
จบไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่บอสรู้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
เอาไหมเอาไหม
เรื่องอะไร
ไอ้ที่เราไม่จบไง
เอ้ยไม่หรอกฟิลฟิลฟิลเกม
ได้ครับผม
ต้องเราแล้วจบว่าจบ reset ใหม่หมดเลย มาสนุกกันใหม่ดีกว่าขอบคุณไม่เห็นมากครับผมครับ
ขอบคุณได้ไม่ได้ครับผม
ผมมาแล้วผมมา
ขอบคุณ LUCKY มากครับ
อันนี้ผมขอถามเพิ่มเติมไปเนี่ยไอ้เคสเคสข้างในนี่คือแบบว่าปล่อยเราปล่อยไว้นานก่อนประกาศใช่ไหม แล้วมันก็เออไม่ไม่ ไม่ใช่ว่าหลังหลังหลังประกาศหลังประกาศแล้วเราจงใจปล่อยคือเราไม่ชุบอย่างนั้นคือผมหนักนะผมบอกให้หนัก
ไม่ ผมทิ้งตอนมันเหลือสามสิบนาทีครับมันไม่มีใครไปชุบเลย
อืมคือทิ้งไว้ตั้งนานละ
ทิ้งทิ้งไว้นานแล้วครับนานแล้วครับ
ทิ้งไว้ตั้งนานแล้วไม่มีตำรวจไปชุบอ๋อโอเคโอเคครับโอเคถ้างั้นไม่มีปัญหา
ไม่ของผมก็
เอาพูดก่อนเลย
พี่รับไปก่อนของผมผมก็ทิ้งไว้ก่อนประกาศเหมือนกัน
เอ้ยเพื่ออะไร
ทิ้งไว้ก่อนประกาศ
พอผมประกาศแล้วผมทิ้งครับ
แล้วทำไมไม่ชุบอ่ะ
พี่ชุบหมดเพื่อน
เปลือง
บำเพ็ญสักแสนทีไหมครับเปลืองอ่ะ
โอ้
ลองไหมว่าผมพูดจริงพูดเล่น
ใจเย็นครับผม
เอาเสียเอาเสีย
อุ้ย
อันนี้เป็นไรครับเป็นไรครับเป็นไรเป็นไรมากปะเป็นไรอ่ะ คุยกันดีๆก็ได้ครับหน้าสภา ใจเย็น
เคสละใช่เคส
ไม่ไม่ได้ตั้งใจครับผม
เอาเป็นว่าช่างช่างมาแล้วกันเพราะศพมันไม่พูดอะไรผมไปถามข้างในแล้วมันมันเอ๋อเหม่ออะไรก็ปล่อยหัวมันไปวะแต่มันเห็นอ่ะมึนมึนเองอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนครับคำไหนผมพูดไม่ดีครับสภาคำไหนแล้วครับ
ก็มาเอาสี่เอาสี่ท้าทายต่อหน้าสภาได้
คุณก็คุณบอกว่าคุณจะแสนทีผมก็เอาซีคุณเอาสี่
ไปยืนไปยืนอยู่เฉยๆครับไปยืนอยู่เฉยๆครับ
พูดไม่ดีตรงไหนเนี่ย
ไปยืนอยู่เฉยๆครับ
ใจ
งั้นจบกันแล้วเดี๋ยวหลังหลังหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรติดค้างคาใจกันใช่ไหมครับไอภายในการเล่น story มีจะแจ้งใบ แจ้งอะไรกันไหมหรืออะไรตรงไหนไหมครับเราจะได้แบบประกาศ protect หรืออะไรให้จะได้ตัดจบเลย เอาเอาตรงนี้ก่อนว่าใน story มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับ
ครับถามได้
ใส่ protect เล่น story ครับ
ฮะ
ถามแล้วถามแล้ว
มีใส่หน้ากากเต็มใบด้วย
ใส่ protect เล่น story
โหหน้ากากเต็มใบด้วยเหรออันนี้
คืออะไรนะเต็มใบไม่เข้าใจ
มันห้ามใส่บอส
ห้าม
ใส่หน้ากาก
บางคนเขาไม่รู้เปล่า
อ๋อ
ไม่ไม่ผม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 ไม่ได้จะเอาอะไรครับคือแค่บอกว่าคือ
ผมถอดแล้วครับแต่เวลาตายแล้วมันก็กลับมา
มันมีกฎครับว่าห้ามใส่หน้ากากเต็มใบ
อืมมัน
มีหลักฐาน
มันมันกันมันกันหน้ากากเนี่ยมันกันไอ้พวกที่มันชอบใส่หน้ากากเหมือนกันเยอะๆแล้วก็ไปเล่นปงเล่นโปแล้วมันจับไม่ได้มัน
มนุษย์
พวกอมนุษย์อ่ะเออเอามา save ตรงนั้น
เราก็เตือนแล้วว่ามันใส่ไม่ได้เขาก็ด่ากลับมา
อ้าว
อารมณ์ story
โอ้อารมณ์อารมณ์
บำเพ็ญสักแสนทีไหมครับ คุณสภา
บอกอารมณ์
อารมณ์
ห้ามใส่นะเขาจงใจมาอารมณ์ story อะไรเขาห้ามใส่
ใจครับพี่หยอง
ถอดแล้วครับ แต่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องหน้ากากเนี่ยเดี๋ยวทางสภาจัดการเองครับเอาเรื่อง story ก่อนได้ไหมพวกคุณจะได้แยกกันว่า คุณทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีอะไรติด
ไม่มี
ติดกันไหมนอกนอกจากนี้ถ้าไม่มี
ครับ
ถ้าไม่มีเนี่ยอ่ะผมผมขอประกาศไว้ตรงนี้ก่อน คือตอนนี้คือคุณแยกย้ายกันไปแล้วทางในประเทศจะได้รับประกาศ protect นะครับ ตามระยะเวลาวันที่เรากำหนด แล้วก็ส่วนส่วนของเรื่องของเรื่องอะไรเงี้ยสภามีมีให้เขาไปยังของไอ้สไอ้สัมมนาคุณอะไรนั่นน่ะฮะ
ว่าไงครับ
อะไรนะ
ไอ้มาร์คมาร์คยืมโทรศัพท์หน่อยดิ
เออ
ดูไม่เถียงบางบอล
ทำไม
พี่เป็นไรหรือเปล่า
มึงกลัวสภาบางบอลเหรอวะ
งั้นของของ support เนี่ยพรุ่งนี้เวลา peak time ค่อยมารับกันทั้งสองฝ่ายนะครับ วันนี้เนี่ยมันมันดึกละของ support ทั้งสองฝ่ายได้ทั้งคู่นะครับ มารับเวลา peak time แล้วก็ตอนนี้แยกย้ายกันไปได้เลยครับแยกย้ายกันไปได้เลย
ไม่ไม่
แล้วถ้าเกิดว่าอ่ะครับครับพูดพูดอ่ะพูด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 
คือไอ้เมื่อกี้สภายังไม่พูดเรื่องปลอกแขน protect ครับเพราะว่ามันทำให้สับสนเรื่องแก๊งอะครับเพราะบางทีเขาใส่มาผมก็งงว่าใช่เขาหรือเปล่า แต่รอบหน้าไม่อยากให้มีครับไม่ได้
คนไหนใส่ครับใครใส่
ครับ
หัวโล้นๆ
ไม่ใส่ปลอกแขน protect ทำไม
อ่าพอดีเข้ามาปุ๊บแล้วก็ไม่ได้มีเวลาได้เปลี่ยนเลยครับ
อ่ะบำเพ็ญห้าร้อยเลยไอเนี่ยบำเพ็ญห้าร้อย
แต่ผมถามสภาไปแล้วนะครับ
บำเพ็ญครับ
สภาผู้หญิงอะครับ
ใช่ไม่อยากให้มี
เขาบอกว่าไม่ไม่เป็นไรครับแล้วก็พาไป
โอเค โอเคโอเคอืม
ได้ก็ได้ครับไม่เป็นไร
อันตักเตือนเนาะ
ครับป้า
โอเคครับทาน
อะไรครับ
โอเคฮะอะไรนะ
ครับพี่ครับพี่ครับ
พี่คิระเรียกบางบอลว่าปลา
โอเคครับถ้างั้นก็ทั้งสองฝ่ายมารับของอ่าของเลสตอรี่เนี่ยของกล่อง lucky box เนี่ยทั้งทั้งคู่นะวันพรุ่งนี้ peak time ส่วนวันนี้ถ้าเกิดว่าหลังมี protect ไปแล้วยังมีการไปแทงกันอีกหรือไปอ่านกฎเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ถ้ามีอย่างนั้นอีกคือมันโทษหนักนะต่อจากนี้ระวังด้วยนะครับ
อยากโดนยิงกระบาลว่ะไปพวก
มากลับเว้ยพวกกลับเว้ย
หลอดหลอดรวมคุยแลนด์ไหมหลอด
รวมรวมครับรวมครับรวมด่วนเลยครับรวมด่วนเลยครับ
ใส่ protect มึงอย่าไปแทงนะไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้หลังหนาว่ามีเรื่องอะไรจะคุยกับมันไหม
กฎใหม่ที่กฎใหม่เป็นไงอะไรฟังเลยอยากรู้ว่า
มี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 
มีมีมีรถสี่ป่ะ
ไม่ไม่เอา
ยังไม่ได้พูด
ก่อนคือหลังจากนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วนะ ปล่อยแม่งเลย
ไม่เว้ย
ถ้ามันไม่มาแหลมเอง
บ๊อบบ๊อบมันแหลมแน่นอน
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพูด
มึง
เดี๋ยวไปพูดทีเดียวเดี๋ยวไปพูดทีเดียวที่แรงก็ได้ไปไปไป
มันมันมันนี่แล้วมันเปลี่ยนกฎแล้ว
ไปอ่านดิกฎเป็นยังไงอ่านดิ
คือมันไม่ต้องรอ มันไม่ต้องรอไอ้นี่แล้วเว้ย
ไม่ต้องวางโทรศัพท์นะ
เออ
ไอ้มึงมึงเตรียมอัด overlay ไว้ยังไงมันกวนตีนอยู่แล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันเลิกไม่ได้หรอก
เอาโทรศัพท์บอกทำไมว่าฮาดีออกไอ้เหี้ยที่ต้องถ่ายไอ้เหี้ยพี่ก๊อฟว่าฮาดีออก
ถ้ากวนตีน ถ้ากวนตีนก็ค่อยไอ้นี่ ค่อยว่ากัน
นี่มัน overlay ได้เลยเหรอเดี๋ยวนี้
ใช่บอส
ถ้ามีปลอกแขน
สภานี่คือโดนหนักด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่วะ
โอ้ชิตแหลมอย่าไปเล้ามาแล้วกันไอ้เหี้ยปล่อยปล่อยไปเราเอาคืนแล้วก็แล้วกันจบกันไป reset กันใหม่ดีกว่าเดี๋ยวมันก็คุยกันปกติอะแซวได้เล็กน้อยอะอย่าไปเดือดมากไอ้เหี้ย
ใครรถติดอ่ะกูกูมี